สวัสดีวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับมาพบกับโจโจ้เบนซ์ เอ็น เค นะครับจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวสัปดาห์นี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับใครที่กำลังจะออกรถเดือนนี้นะครับวันนี้ต้องรีบเลยทีเดียวสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ เก้าสิบสองนะครับมีรถเข้ามาเนี่ยหลากหลายคันหลากหลายสไตล์เลยทีเดียวมีทั้งรถ เอส ยู วี นะครับมีทั้งตัว Sport Roadster นะครับมีทั้งรถคลาสสิกหายากมีทั้งรถซีดานรุ่นใหม่แกะกล่องเลยทีเดียวรวมทั้งหมดวันนี้มีทั้งหมดให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึงสิบคันเลยทีเดียวชอบคันใดแบบไหนต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับถ้าวันเสาร์แบบนี้ท่านผู้ชมยังไม่มี plan ที่จะไปไหนนะครับเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับเพียง search คำว่า Benz เอ็น เค เข้าไปใน Google Map จะมีแผนที่แนะนำมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค หรือขึ้นทางด่วนมาจากจตุจักรเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นก็ถึงโชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่คันแรกคันนี้เลยครับไปเลย เริ่มต้นสัปดาห์พร้อมมนต์เสน่ห์แห่งความคลาสสิกนะครับพกพาความน่ารักกับรุ่นเต่าน้อยนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Volkswagen Beetle หนึ่งจุดสอง ที เอส ไอ นะครับมาพร้อมสีเทาภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับเจ้า Beetle คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับต้องบอกเลยนะครับว่าแค่เห็นรูปแบบของตัวรถเนี่ยนะครับมีความนิยมในบ้านเราในตระกูลคลาสสิกนะครับแตกต่างจากค่ายอื่นๆจากยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นความโค้งมนของตัวรถถึงท้ายรถและก็ตัวไฟท้ายด้วยนะครับมีความสวยงามตามแบบฉบับรถเต่าน้อย The Beetle นะครับท่านผู้ชมคันนี้นะครับมาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี นะครับล้อก็ตกแต่งเพิ่มเติมมานะครับให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นมองจากทางด้านข้างของตัวรถเนี่ยนะครับจะทรงเนี่ยก้ำกึ่งคล้ายๆตัวคูเป้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามีความกว้างแล้วก็มีโดมที่สูงกว่านะครับลากไปจนถึงด้านท้ายไฟท้ายสุดสวยนะครับพร้อมสัญลักษณ์ Volkswagen นะครับถือว่าคลาสสิกมากๆเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะครับได้ลำโพง high-end อย่างตัวลำโพง Fender นะครับแล้วก็ตั้งตู้ด้านหลังด้วยนะครับส่วนหน้าจอนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยนะครับมีโหมดให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด media นะครับเชื่อมต่อกับมือถือนะครับแล้วก็ตัวเรดิโอนะครับสามารถใส่ ซี ดี ได้ตัวคันเกียร์นะครับจะอยู่ตรงคอนโซลตรงกลางนะครับที่นั่งคู่ด้านหน้านะครับนั่งสบายมากๆนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังพอนั่งได้นะครับหรือไว้เก็บของก็ได้นะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมสภาพดีมากๆเลยครับเจ้า Beetle คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ The King of Road นะครับหรือว่าสุดยอดรถ เอส ยู วี ระดับต้นๆของโลกนะครับต้องยกให้อีกหนึ่งค่ายของค่ายนี้นะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง กับ Land Rover รุ่น Range Rover Sport สามจุดศูนย์ แอล เอส ดี วี หก รุ่น เอช เอส อี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ารถ Land Rover รุ่น Range Rover คันนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดแท้เลยทีเดียว ติดลำดับรถ เอส ยู วี ลำดับต้นๆของโลกเลยทีเดียวน่าใช้งานมากๆต้องบอกก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเฉียดสิบล้านเลยนะครับเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับและถ้าจะสั่งรถรุ่นนี้นะครับต้องรอหลายเดือนเลยทีเดียวคันนี้นะครับใบ้ให้เลยนะครับว่าเป็นรถมือเดียวสภาพเนี่ยสวยงามมากๆแน่นอนครับชื่อรุ่นชัดเจนนะครับ Range Rover นะครับจะอยู่ตรงฝากระโปรงด้านหน้านะครับกระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์มากๆได้ไฟหน้าซีนอนนะครับส่วนไฟ Daytime Running Light จะอยู่ทางด้านล่างมองจากทางด้านข้างตัวรถนะครับจะมีความใหญ่นะครับล้อแม็กเนี่ยนะครับขนาด ยี่สิบสอง นิ้วเลยทีเดียวและช่วงล่างนะครับก็ยังสามารถปรับยกสูงขึ้นได้และคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับหกสูบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความแรงไม่ต้องกังวลเลยทีเดียวช่องเก็บสัมภาระก็กว้างเลยทีเดียวมาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Range Rover นะครับเข้าไปภายในนะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับผสมไปด้วยสีครีมนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับพอมานั่งตำแหน่งผู้ขับขี่แล้วนะครับแน่นอนครับมุมมองของการขับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่เนี่ยถือว่ามีความปลอดภัยมากๆได้พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อมชื่อรุ่น Range Rover นะครับหน้าจอนะครับก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับส่วนหน้าจอคอนโซลกลางนะครับมาพร้อมระบบ touch screen นะครับสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบลูทูธนะครับหรือว่า ยู เอส บี นะครับมีโหมดการขับขี่มาให้เนี่ยหลายโหมดเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะครับหรือว่าจะเป็นโหมดลุยน้ำแข็งนะครับลุยทะเลทรายนะครับหรือว่ามาแนวออฟโรดนะครับหรือว่าถ้าปรับไว้แบบปกติก็จะเป็นปรับแบบออโต้ก็ได้นะครับการปรับแอร์นะครับแบ่งได้สี่โซนนะครับหน้าหลังและก็แยกซ้ายขวาด้วยนะครับมีกล้องถอยหลังมาให้ในส่วนที่นั่งด้านหลังเองนะครับผู้โดยสารนะครับนั่งสบายเลยทีเดียวมีจอมาให้นะครับแยกซ้ายขวานะครับคอนโซลสามารถปรับพนักเท้าแขนคอนโซลกลางได้นะครับนั่งสบายเลยจริงๆคันนี้สภาพเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับและแถมคันนี้นะครับยังวิ่งน้อยอีกต่างหากนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับสภาพแบบนี้หาไม่ได้แน่นอนนะครับราคานะครับสุดพิเศษมากๆนะครับเพียงแค่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับจองเลยครับ ต่อเนื่องด้วยความอเนกประสงค์ เอส ยู วี นะครับคันนี้มาพร้อมชุดแต่งสุดสวยมูลค่าเฉียด ห้าแสน บาทเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมเท่แบบไม่ซ้ำใครกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะครับเป็นตัว Off-Road นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้ม Chestnut Brown นะครับต้องบอกเลยนะครับว่า จี แอล ซี คันนี้นะครับเป็นรถ เอส ยู วี แต่ได้ชุดแต่งเป็นตัว จี แอล ซี หกสิบสาม นะครับและชุดแต่งรอบคันนะครับท่านผู้ชมมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะครับเป็นของแท้เบิกศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับกันชนหน้านะครับ diffuser ปลายท่อสวยงามมากๆเลยนะครับและยังได้ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ที่เป็นตัว จี แอล ซี Facelift ขนาด ยี่สิบ นิ้วอีกด้วยนะครับรวมมูลค่าของแต่งทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม สี่ สี่แสนห้าหมื่น บาท ถือว่าคุ้มมาก ๆ นะครับ และแน่นอนครับ จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก หรือว่า สี่ ล้อแบบ Full Time สวย ๆ เลยครับ ท่านผู้ชมได้ไฟหน้า Intelligent Light System มองด้านนอกรถเนี่ยนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมเท่แบบไม่ซ้ำใครเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ หน้าจอนะครับ การควบคุมต่างๆเนี่ยควบคุมได้อย่างง่ายดายนะครับ เหมาะที่จะเป็นรถอเนกประสงค์พร้อมลุยพร้อมสวยงามไปเลยครับคันนี้ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้นะครับเป็นแค่สองล้านสามแสนกับ เก้าหมื่น บาทคุ้มมากๆครับ ช่วงนี้ต้องยกนิ้วให้รุ่นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามาพร้อมกับความสปอร์ตคูเป้นะครับใช้งานแบบเต็มสมรรถนะเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ เอส ยู วี ไซส์กลางนะครับที่เป็นรูปแบบในส่วนของรถสปอร์ตคูเป้นะครับเพิ่มความเท่เข้าไปนะครับเน้นการใช้งานนะครับสมรรถนะดีเยี่ยมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time เลยทีเดียว รูปทรงรถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ รุ่นนี้ขายดีจนต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียว มาพร้อมชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ แม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ขนาดรถเนี่ยยกสูงขึ้นมานะครับทำให้เห็นความสวยงามของตัวรถนะครับทำให้เห็นความเป็นสปอร์ตคูเป้นะครับเท่มากๆเลย มาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายนะครับช่องเก็บสัมภาระก็กว้างนะครับมีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้พร้อมตัว Hand Free Access นะครับเข้าไปภายในสภาพสวยงามครับเพราะว่าคันนี้วิ่งมาน้อยเลยทีเดียว ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ trim เป็นลายไม้สีดำเช่นกันนะครับมาพร้อมเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะครับระบบ Memory Package ปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ และระบบรักษาระยะห่างจากคันหน้านะครับถือว่าระบบตัวนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับโหมดการขับขี่ก็มาครบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus นะครับและยังมาพร้อมการเชื่อมต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี นะครับหรือว่าจะเป็น Bluetooth นะครับคันนี้นะครับท่านผู้ชมพร้อมลุยไปกับท่านผู้ชมได้เลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมานะครับเป็นแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รูปทรงรถนะครับสวยเท่เหมือนคันเมื่อกี้เลยครับท่านผู้ชมเป็นรุ่นเดียวกันนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับตัวท็อปมาพร้อมกับราคาที่ปฏิเสธไม่ลงเลยจริงๆนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับและนี่คือ เอส ยู วี นะครับทรงสปอร์ตคูเป้เหมือนกันเลยครับต่างกันแค่เครื่องยนต์นะครับคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สอง พันสองร้อย ซีซี กับ สองร้อยสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ เมติก Full Time เลยทีเดียว ได้ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ เป็นรุ่นตัว Top Option นะครับ ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับ ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้ว มองจากด้านข้างของตัวรถนะครับ จะมีความเท่ในสไตล์คูเป้นะครับ ที่เป็นตัวท้ายตัดนะครับ มาพร้อมระบบ Keyless Go Package นะครับ หลังคา Sunroof เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในนะครับ สุดสปอร์ตด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับสีแดงนะครับ ออปชันเนี่ยก็มาแบบเต็มๆเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตัว Heads Up Display นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System โหมดการขับขี่ก็มาครบนะครับ มีทั้งโหมด Eco Comfort Sport Sport Plus และก็โหมด Individual นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถทรงคูเป้นะครับ แต่คันนี้นั่งสบายกว้างๆเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมา แปดหมื่นแปดพัน กิโล กับราคาสุดพิเศษมากๆนะครับ เป็นแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาดีเยี่ยมเลยครับ Sport Roadster สอง ประตู สอง ที่นั่งเปิดประทุนคันเดียวของสัปดาห์นี้นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ รุ่นเปิดประทุน สอง ประตู สอง ที่นั่งนะครับ และรุ่น อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ยังไม่มีรุ่นใหม่นะครับท่านผู้ชมทำให้รุ่นนี้นะครับมีความคลาสสิกและก็หายากมากๆนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ พันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง body part เนี่ย เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ได้ไฟหน้านะครับ เป็นตัว Intelligent Light System นะครับ ล้อแม็กก็เป็น เอ เอ็ม จี นะครับ ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ด้วยนะครับ เมื่อเปิดประทุนออกมานะครับท่านผู้ชมสุดเท่เลยทีเดียวเพราะว่าได้ตกแต่งเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดง เมื่อคาด belt เนี่ยก็เพิ่มความเท่ครับ เพราะว่าคันนี้ได้ belt สีแดงด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction พร้อม paddle shift นะครับ และยังมีคอนโซลเกียร์ที่ยังคงอยู่ตรงกลางนะครับ เพิ่มความคลาสสิกให้กับตัวรถนะครับ และยังมาพร้อมนาฬิกา Analog Clock นะครับ เพิ่มความ sport roadster ให้กับตัวรถเข้าไปนะครับ มีสีไฟ ambient light ด้วยตัดด้วยสีแดงสวยงามมากๆครับ คันนี้เลขไมล์เนี่ยน้อยต่างหากนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ วิ่งมานะครับเป็นแค่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่เบนซ์ เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านแปดแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ รุ่นล่าสุดแกะกล่องมาเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม คันนี้กลิ่นความใหม่นะครับยังคงอยู่ในรถนะครับท่านผู้ชมใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz อี สามร้อย อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับและนี่คือ E-Class นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม รุ่นล่าสุดเป็นตัว Minor Change Facelift แล้วนะครับเปลี่ยนไปหลายอย่างจากตัว อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับชุดกันชนลายล้อแม็กแล้วก็ภายในเนี่ยก็เพิ่มเติมเพิ่มความสวยงามนะครับเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปข้างในเนี่ยเยอะมากขึ้นนะครับและยังเพิ่มความแรงของตัวรถด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าได้มอเตอร์ไฟฟ้าอีกหลักร้อยนะครับรวมนะครับแรงม้าเนี่ย สาม มร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียว สามารถเสียบชาร์จไฟบ้านได้นะครับ และก็วิ่งโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเนี่ยไกลสูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ และคันนี้นะครับยังเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับสูงสุดนะครับ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่ามีทั้งความแรงนะครับ แล้วก็เน้นประหยัดพลังงานที่สำคัญนะครับ ความใหม่แกะกล่องของคันนี้ครับ คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อมระบบ multi beam นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ก็เป็นลายใหม่อีกเช่นกันนะครับ ขนาดถึง สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าได้ไฟท้ายแบบใหม่ด้วยนะครับ มี Hand Free Access ด้วย เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเป็นเบาะหนังรุ่นตัวท็อปนะครับ จะได้เบาะหนังแบบ Nappa นะครับ เพิ่มความหรูหราเข้าไปนะครับ การปรับเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System พวงมาลัย multifunction รุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวนะครับ หน้าจอแดชบอร์ดก็จะเป็นตัวดิจิตอลนะครับ ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบใหม่นะครับ เป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นะครับ สามารถเป็นหน้าจอ touchscreen ได้ ตัว touchpad ตรงคอนโซลกลางนะครับ ก็เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ และยังมาพร้อมกับระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ด้วยนะครับ โหมดการขับขี่มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Comfort นะครับ และยังสามารถเลือกการใช้พลังงานได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบออโต้นะครับ หรือว่าเลือกใช้แบบไฟฟ้าอย่างเดียว หรือว่าจะเป็นแบบเครื่องยนต์นะครับ คันนี้นะครับ เหมาะสำหรับใครที่กำลังตามหารถรุ่นใหม่ป้ายแดงประหยัดงบขึ้นมาอีกตั้งเยอะเลยครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวราคาสุดพิเศษที่ เบนซ์ เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัดให้อีกหนึ่งคันในรุ่นเดียวกันนะครับ ลดราคาลงมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมลดสเปคลงมานิดเดียวนะครับ แต่ว่าความสวยงามแล้วก็การประหยัดน้ำมันเนี่ยยังคงไว้เช่นเดิมนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz อี สามร้อย อี Plug-in Hybrid Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งคันนะครับของรุ่น อี สามร้อย อี Facelift นะครับ ถือว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่แกะกล่องอีกเช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าได้ขนาด body นะครับกับเครื่องยนต์เนี่ยแบบเดียวกับตัวท็อปเลยนะครับท่านผู้ชมและออปชันเนี่ยตัดออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับความสวยงามยังคงเดิมเลยทีเดียว มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงม้ารวมมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับก็แน่นอนครับแรงเท่ากันนะครับชุดแต่งนะครับก็ออกแบบมาได้สวยงามมากๆนะครับได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วขนาดรถเนี่ยกว้างใหญ่นั่งสบายนะครับเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับหรือว่าเป็นรถใช้ส่วนตัวก็ได้นะครับด้านหลังเนี่ยช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับและยังมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าคันนี้นะครับตกแต่งด้วยเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับภายในคันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัว Facelift นะครับแต่ได้ความสวยงามเนี่ยแบบไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับได้พวงมาลัยทรงใหม่แล้วนะครับหน้าจอก็พัฒนามาจากตัว อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะครับคันนี้ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับหน้าจอแดชบอร์ดได้ สาม รูปแบบ ส่วนหน้าจอหลักนะครับท่านผู้ชมมาพร้อมหน้าจอรุ่นใหม่นะครับมีระบบ Navigation นะครับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อ Bluetooth ได้นะครับและยังมาพร้อมกับระบบ เอ็ม เอ็ม ซี ด้วยนะครับ ปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้ หกสิบสี่ สีนะครับ มี Wireless Charger Air ปรับได้ สอง โซน และไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับ เพราะว่าคันนี้มาพร้อม Sun Protection Package นะครับ จะมีม่านหลังไฟฟ้า และก็ม่านข้างด้านหลังนะครับ ที่เป็นมือสภาพเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ มาพร้อม warranty จาก Mercedes-Benz Thailand นะครับ ถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วิ่งมานะครับเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสองแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ถ้าไม่นับความใหม่นะครับ เน้นความนิยมยังต้องยกให้ E-Class รุ่นนี้นะครับ กับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลนะครับท่านผู้ชมถือว่ายังเป็นรถขายดีตลอดกาลเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz อี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำครับ ถ้าให้พูดถึงรุ่น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม นะครับ แน่นอนครับ ลูกค้าต้องคิดถึงตัวเครื่องยนต์ดีเซลคันนี้แน่นอนนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ ได้รุ่นตัว top option แบบนี้นะครับ ในตลาดหายากมาก ๆ สภาพสวยงามจริง ๆ นะครับ ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ ไฟหน้านะครับ ระบบ Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม Hand Free Access นะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าหรือไฟท้ายนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามมาก ๆ ในรูปแบบสไตล์ใหม่นะครับของรถ Mercedes-Benz เข้าไปภายในนะครับ สวยงามนะครับ ด้วยเบาะหนัง Nappa สีดำนะครับ trim ชุดแต่งนะครับจะเป็นตัวคาร์บอน Kevlar นะครับตัดด้วยสีไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะครับ หกสิบสี่ สีหน้าจอคอนโซลตรงกลางนะครับ หน้าจอแดชบอร์ดนะครับ เป็นแบบ Wide Screen Cockpit นะครับ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบหน้าจอ Command Online นะครับ ปรับเปลี่ยนหน้าจอแดชบอร์ดได้ สาม รูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมด Progressive นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ Heads Up Display นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System รุ่นนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติมาให้ด้วยนะครับ Apple CarPlay Android Auto Navigation ครบเลยทีเดียวที่นั่งด้านหน้าเนี่ยนั่งสบายนะครับ ที่นั่งด้านหลังเองก็กว้างนะครับ เป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นรถใช้สำหรับผู้บริหาร ซี อี โอ ได้เลยครับ และรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมหายากมากๆนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมานะครับเพียงแค่ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาสุดพิเศษสำหรับลูกค้า Benz เอ็น เค เท่านั้นนะครับเพียงแค่สองล้านสามแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมราคาโดนใจกับเลขไมล์น้อยนิดนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองร้อย Urban Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Cosmo Black นะครับภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับและนี่คือรถซีดานนะครับที่เป็นรูปทรงคูเป้นะครับแต่ว่าได้ สี่ ประตูสวยงามมากๆ ราคาเป็นแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นนะครับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่ง ร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ เป็นตัว Facelift Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ ชุดแต่งนะครับ เปลี่ยนใหม่เนี่ยหลายอย่างเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับ หรือว่า diffuser ด้านหลังนะครับ ได้ล้อแม็กลายใหม่ด้วยนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว มองจากทางด้านข้างตัวรถเนี่ยก็มีความสวยงามตามสไตล์รถคูเป้ซีดานนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นน้องๆของ ซี แอล เอส เลยทีเดียว มาพร้อมกระจก frameless ด้วยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระก็กว้าง เข้าไปภายในนะครับ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสี silver beige นะครับ เป็นสีครีมนะครับทำให้รถเนี่ยมีความสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ และก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ และตัว Memory Package นะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับ คันนี้มาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay ด้วยนะครับ มีการปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ หลากหลายสีเลยทีเดียว และยังมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยนะครับ อย่างตัว Brake Assist นะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยอีกต่างหากครับท่านผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษนะครับ ปิดท้ายสัปดาห์นะครับ เพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ของเรานะครับ รวมทั้งหมด สิบ คันนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ ต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับ สัปดาห์นี้มีแต่รถสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม แต่ถ้า สิบ คันนี้ยังไม่โดนใจนะครับ เดินทางมาที่โชว์รูม เบนซ์ เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับ มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน มาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับ หรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ เก้าสิบสอง นะครับ มีรถเข้ามาให้ท่านผู้ชมเลือกเนี่ยถึง สิบ คัน เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าสัปดาห์ที่ เก้าสิบสาม จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ